ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ ช่องบ่าวแอร์ไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ มื้อนี้ก็มีทั้งผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ให้บ่าวแอร์มาอัปเดตไอ้มาสอบถามเรื่องราวของน้องตองเพิ่นพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ได้ซื้อข้าวซื้อของมาฝากเพิ่นนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้บ่าวแอร์ก็บ่ได้ซื้อข้าวสารมาให้เพิ่นเนาะก็ ได้ซื้อพวกมาม่าปลากระป๋องมาให้เพิ่นก่อนแล้วก็ได้สิมาสอบถามเบิ่งเรื่องราวของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดแล้วจั่งคือออกมาอยู่กับอ้ายอีกคนหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ทั้งที่อ่า เรือนที่ว่าพระอาจารย์เพิ่นสร้างให้แล้วก็ให้เพิ่นอยู่กับกับเอื้อยแล้วก็พี่อ้ายเพิ่นเนาะแต่ว่าก็มันเกิดเรื่องหยังก็บ่ฮู้พ่อพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวบ่แอสิพาไปสอบถามเรื่องราวของเพิ่นพร้อมกันพ่อพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้บ่แอก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพิ่นก็ได้อยู่เรือนอยู่ซานเนาะบ่แอก็ได้ให้มาเอ่อเอาของนำขนของมานํกันพ่อพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ยก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพระอาจารย์หลายๆเนาะที่ว่าเพิ่นได้ ให้บ่าวแอเนี่ยมาไอ้สอบถามเรื่องราวของน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ได้ฝากเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่าวแอเนาะได้ซื้อข้าวซื้อของให้เพิ่นก่อนแล้วก็สอบถามเพิ่นนำเนาะ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ ก็ขอให้เพิ่น เจริญในศีลในธรรมเนาะก็ขอให้เพิ่นเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ญาติโยมที่ว่าทุกข์ยากลำบากเด้อพระอาจารย์เด้อเนาะที่ว่าบ่าวแอก็ดีใจเนาะเพื่อที่ว่าเพิ่นได้ช่วยพี่น้องประชาชนลาวเนาะที่ว่าทุกข์ยากลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ไปติดตามรับชมพร้อมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้บ่าวแอก็มา กับน้องชายบ่าวแอเนาะน้องชายบ่าวแอสบายดีเนาะล่ะ
โดย
สบายดีสบายดีสบายดีเอาเอาเน็บไม้นั่นน่ะ โอเคไปเอาของไป
โอ้ยตาม เดิน
จะยกหลายๆไหมครับ อืม
โอ้ยยกบ่ได้อะ
เป็นยังไงบ่ได้ อ่ะ
มาไง
เมื่อยเอาตัวนี้ก็ได้เอามาม่าก็ได้ เบาอยู่บ่
บ่เฮาคน
อ่ะเต้นอย่าไปท่าบ่ได้ท่าเลยเนาะไปปะเลย ไปก็ซื้อพวกไอ้ มาม่าปลากระป๋องมาให้เนาะแล้วก็ เป็นพวก เกลือ แป้งนัวแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ น้ำมันเนาะเอาไว้ให้เพิ่น เจียวไข่เจียวหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนี่ยเฮือนชานเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่กัน อยู่กันได้เนาะ อ้ายนั่ง
ไม่คานไหม
ออกไปทางใดละอ้ายเจ้า
ถึง
พุ่นติ
เลย
เออ ก็มื้อนี้ก็พาพากันอยู่นี่มันมีมีหยังแน่นี่ล่ะ บ่ได้มีหยังเลยบ่
บ่
โล่งโจ้งเลย
อืม
อ้ายอ้ายก็บ่มีบ่มีเมียบ่
บ่
คือบ่มีเคยมีบ่หรือจั่งใดปะบ่
บ่บ่มีน
บ่มีเลย
อืม
เออ ข้าวน้ำได้พากันกินอยู่ไสนี่
บ่เลย
เอื้อย
แม่น
เอื้อยใช่น่ะ
อืม แล้วจะช่วยกันเด้
<laughs> เจ้าเจ้าไปเอานำเขาบ่ข้าวอะ
แม่น
เพิ่นเพิ่นให้เท่าใดน่ะคือว่ามื้อนั้นน่ะซื้อมาสองสอบบ่ เพิ่นเพิ่นแบ่งให้อยู่บ่หรือจั่งใด
สองปิด
สองเป็ด
เลย
อืมเดี๋ยวอ้ายจะถามเนาะว่าเป็นจั่งใดจึงน้องจึงได้ออกมาอยู่พี่
โอ้ยบ่ถือกัน
บ่ถือกับพี่อ้ายบ่หรือจั่งใด
แม่น
คือว่าตอน ตอนท่านได้ได้เรือนได้หยังคือว่าเห็นอยู่นำกันอยู่บ่ได้ค่อยผิดกันบ่
เออ
พอได้เรือนได้ชานแล้วมันเป็นจั่งใด
โอ้ยผิดกันนะ
ผิดกันบ่
แม่น
เจ้าขี้คร้านบ่
โอ้ยว่าข้อยขี้คร้าน
หรือเจ้าบ่ได้เฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นบ่หรือจั่งใด
ฮัดอืม
เฮ็ดบ่
แม่น
อืม แต่ก็ มันมันเกิดเรื่องดนแล้วบ่หรือจั่งใด
โอ้ยโดนแล้ว
อืม ก็ยังคิดอยู่เนาะว่า เมื่อก่อนน่ะตอนอยู่เรือนธรรมไอ้หลังเก่าน่ะก็ยังธรรมดาเนาะก็บ่ได้อันนั้น พอได้เรือนได้ชานใหม่แล้วบัด เป็นไปแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
ก็บ่อนบ่อนจะอยู่นี่ก็เป็นอั่น เรือนอ้ายเลยเนาะอ้ายก็บ่มีบ่มีเมียเลยแม่นบ่
เลย บ่
อืมอ้ายเพิ่นก็อยู่จั่งใดคือว่าข้าวของเครื่องใช้ก็มีส่ำนี้บ่อ้ายก็ได้
โดย
อืม เจ้านอนนอนก็นอนอยู่อยู่นี่เลยแม่นบ่ไฟไฟก็ยังบ่มีบ่
บ่มี
บ่มีเนาะ บัดน้ำในเด้เจ้าใช้อยู่ไสเนี่ย
ทุนน้ำช้าง
น้ำสร้างบ่
โดย
อันนี้บ่ที่ว่าแบ่งแบ่งเอามาจากไอ้อ้ายนะ
โดย
จากเอื้อยหั้นใด
โดย
เออ ยังบ่ทันได้นึ่งข้าวบ่จักนี่
โอ้ย
ฮะ แต่บ่ทันได้กินข้าวเช้าบ่หรือจั่งใด
กินแล้ว
กินแล้วคือหม้าข้าวอิหยังไว้ซะ
มา
ใช้ข้าวสารเหลือส่ำใดนี่
โอ้ย
หมดแล้ว
นี่สำไน
ใช้หมดแล้ว ใช้ เออ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวขอเบิ่งหน่อยเด้อน้อง
โอ้ยหลายนะเฮ้ย
<laughs> เออคู่นี่ก็เอามาเอามาจากพุ่นบ่ อืม
โอ้ยยังน้อยหนึ่ง
คือคือเสี่ยงไว้คักแท้
โอ้ยเฉียง
ฮะเออเออเหลือเหลือส่ำนี้เนาะ
นี่ เลย
คือเสี่ยงไว้ย้านย้านคนลักบ่
เลย
อืมแม่นแล้วเรือนบ่มีประตูประต่างหยังเลยเนาะ
แม่น
นี่แหละน้องเพิ่นอยู่ก็อยู่นี่เนาะแต่ว่าอ้ายอ้ายก็นอนอยู่เหนือเนาะ
เลย
อืม ก็บ่ได้มีหยังเนาะอันนี้เป็นเรือน แต่เก่าแต่กี้เลยว่าตั้งแต่พ่อกับแม่อยู่บ่หรือจั่งใด
แม่น
เออเอ้าบัดบ่แอขึ้นมานี่ก็ได้อยู่แล้ววะเนาะ
ได้
บ่ได้เป็นหยังแล้ววะเนาะ
บ่
บ่ได้ผิดฮีตผิดคองหยังแล้ววะ <laughs> บ่แอก็ขึ้นมาสอบถามเนาะเรื่องราวของเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ตอนนี้ก็มาอาศัยอยู่กับอ้ายเนาะบัดลูกเจ้าได้ไสบ่ได้เอามาเลยบ่
บ่
บ่ได้ไปเอาเลยบ่หรือว่าจั่งใด
ไม่ไปเอา
อืมให้บ่แอซะ เนาะ พอเอาไปให้เขาเนาะเลี้ยงใหญ่ไปให้เพิ่นเลี้ยงบ่
อืม
หรือจั่งใด อืม
เราอยากได้
ได้บ่
เลย
มื้อนี้ดีใจบ่อ้ายมาเยี่ยมเนี่ย
เออดีใจแล้ว
ดีใจเนาะเออมื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ ที่ว่าเพิ่นช่วยเรื่องเรือนของทางพี่อ้ายเจ้าแล้วก็เอื้อยเจ้าหั้นแหละเพิ่นก็ให้มาติดตามว่ามันเป็นจั่งใดว่า หลวงพ่อเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็อยากให้รักแพงกันหั้นน่ะหลังจากเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้เนาะก็ มันผิดเถียงกันมันก็บ่บ่ดีปานใดเนาะบ่จบบ่งามปานใดเพิ่นหั้นนะ แต่มื้อนี้เพิ่นก็ให้บ่แอมาเยี่ยมแล้วก็มาสอบถามเรื่องราวของน้องเพิ่นเนาะก็ได้ซื้อของมาต้อนเพิ่นเนาะ ไข่นี่ก็เอามาให้กินได้บ่แม่นเอาไปขายเด้อ
อืม
หักผู้ชายอะไอ้ผู้หญิงอะบ่ปานใดบ่คือผู้ชาย
เลย
ผู้ชายส่วนหลายเขาสิเอาไปขายเนาะ มาม่าปลากระป๋องก็ กินสองคนก็สิได้เนาะเนาะ หม้อแม่นี่จ้ะมียังมีมีเท่าใบเดียวนี่บ่ล่ะ
อืม
หม้อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้
เลย
เช้านี้กินข้าวกับหยังซะ หึ
ปลา
<laughs> ปลาหยัง เบิ่งๆอันนี้บ่มันพวกหม้อพวกหยังใส่ก็ได้
เลย
เออ อ้ายก็ได้ซื้อหมากเผ็ดแป้งนัวมาให้อย่างอย่างละถุงสองถุงเนาะ
เลย
อืมถ้วยถ้วยได้ซะได้ได้แบ่งมาอยู่บ่
บ่
บ่ได้แบ่งเลยบ่ กระถางน้ำก็บ่ได้ขอนำเพิ่นบ่
บ่
ถังน้ำใหญ่
บ่ให้
ตัวใหญ่หั้นใด
เออมันบ่ให้
คือว่าซื้อมาสองอันเอื้อยบ่บ่ให้
บ่
พี่อ้าย
อืม
เพิ่นว่าจั่งใดบ่ให้เลย
บ่
เออ
บ่ให้เขาก็บ่เอา
เออเดี๋ยวอ้ายสิไปขอให้ซะ <laughs> คันอ้ายขอได้สิเอาบ่ หึเอาอยู่บ่หรือจั่งใด
เอา
เอาบ่เพราะว่าน้ำนี่ไปตักอยู่ไสนี่ไกลบ่
อืมนี่
อยู่ใกล้ๆบ่
อืม
เวลาอาบก็ไปอาบอยู่น้ำสร้างบ่
อืม
น้ำกินนี่ก็ตักน้ำสร้างคือกัน
ซื้อ
ซื้อนี่นะ
เออ
ตุกเท่าใดน่ะ
ลูกสี่พัน
สี่พัน เออแบบเราเอาตุกเก่าไปเปลี่ยนบ่
บ่
ซื้อเป็นตุกเลยบ่สี่พัน
อืม
บ่แม่นตุกหนึ่งสามสิบปลายพันพู้นบ่ เออ ตุกสี่พัน ซุมื้อนี้เจ้าไปหาเงินหาคำจั่งใดซะ บ่ได้หาบ่
แต่ จัน
ติจักจั่น
เลย
เป็นอยู่แล้วบ่ซะ
ไป
ไปกับไผน่ะ
ไปกับน้อง
ไปกับน้องติ ได้หลายอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
เอออะไร
บ่หลาย <laughs> บัดแม่แม่ก็บ่ได้มาบ่ได้มาอยู่เรือนนี่เลยบ่
บ่
บ่ได้มาเนาะ เพิ่นว่าถ้าถ้าถ้าขึ้นมาอยู่นี่ก็ต้องเสียเสียควายบ่เสียหยังอืม
แม่น
เพราะฮีตนี่ซุเจ้ามันเข้าผีเนาะนับถือผีเนาะ
บ้านเจ้าล่ะ
บ้านอ้ายก็ ได้นับถือพุทธ ก็ บ่สมมุติว่าเราบ่มีเรือนอยู่เราก็กลับขึ้นมาอยู่เรือนไอ้เก่าเราบัดนี้น่ะ เรือนเก่าเรือนแก่เราบัดนี้น่ะแต่ว่า อันนี้บัดถ้าสิกลับมาก็ต้องเสียงัวเสียควายเนาะบ้านซุอ้ายบัดธรรมดาบัดน่ะกลับมาก็ ก็ขึ้นมาอยู่ได้อะนะ
อืม
อืม แต่ว่าอ้ายกกอ้ายกกบ่นี่
บ่
ผู้ที่เท่าใดซะ
อืมบ่จักเลย
บ่จักบ่เพิ่นก็บ่ได้เอาเมียเลยแม่นบ่
บ่
อายุจักปีแล้วอ้ายเจ้า
บ่จักเลย
บ่จักคือกันเนาะ
อือ
เพิ่นก็นอนอยู่นี่บ่มีมุ้งมีหยังเลยบ่ นอนจั่งใดกลางคืนยุงบ่กิน บ่จัก บัดเจ้าเดะซะได้แล้วได้มุ้งใหม่นะ <laughs> มุ้งใหม่ผ้าห่มใหม่ก็เอามาหมดเลยบ่หรือจั่งใด
เออ
ที่หลับที่นอนหั้นใด
อืม
ก็มื้อนี้ก็อ้ายสิเอาเงินไว้ให้ติดโตก่อนเด้อ
เลย
<laughs> อวยพรเป็นอยู่บ่นี่
พอ
บ่เป็นบ่ <laughs> เป็นหยังจั่งบ่เป็น เคยมาหลายเทื่อ
เออมาเลยเทื่อ
บ่เคยอวยพรบ่หรือจั่งใด
อืมบ่เคย
อืมก็ลองเบิ่งอ้ายสิอ้ายอ้ายสิสอนเว้า
เฮ้ย
อ้ายสิสอนเว้าเด้อ
เฮ้ย หือ
<laughs>
บ่เป็น
เป็นหยังจั่งบ่เป็น ก็บ่แอก็สิเอาเงินให้น้องเพิ่นไว้ติดโตก่อนเนาะก็มื้อนี้ก็ ทางผู้ใหญ่ทางพระอาจารย์เพิ่นก็ให้บ่แอมาสอบถามเรื่องราวของน้องเพิ่นเนาะก็ว่าเป็นจั่งใดก็เราก็ได้ฟังไปแล้วเนาะก็บ่ถูกบ่ต้องกับพี่อ้ายเพิ่นเนาะก็ จักเรื่องบ่ได้ใหญ่พอปานใดบ่หรือจั่งใด
โอ้ยไง
เรื่องใหญ่บ่เจ้าเฮ็ดเฮ็ดอิหยังแหน่ซะผิดน่ะ
ว่าเงินหาย
เงินเหี้ยเนาะ
อืม
บ่เงินเหี้ยตอนขายของหั้นบ่หรือจั่งใด
แม่นเหรอ
อืมบ่เจ้าลักบ่หรือจั่งใด
อืม จำข้อยข้อยบ่ลักดอก
เนาะ เพราะมันก็ เราสิเฮ็ดไปเพื่อหยังคันเราก็ค้าขายเนาะเฮ็ดให้อยู่นำกันบัดนี้หั้นนะ นะก็อ้ายสิมอบเงินไว้ให้เนาะ <laughs> ก็เงินนี้ก็เป็นเงินทางพระอาจารย์เนาะว่ามันเหลือจากซื้อข้าวซื้อของบ่แอก็ได้มามอบให้น้องเพิ่นเนาะก็
เออ
อวยพรบ่ได้เลยบ่หรือจั่งใดบ่เคยอวยพรบ่หรือจั่งใด
บ่
บ่ว่าดอกเฮ้ย ก็โอเคเนาะก็ พนมมือขึ้นก็ได้เดี๋ยวอ้ายสิอวยพรให้
อืม
อ้ายสิเว้าให้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะขอให้เพิ่นเจริญในศีลในธรรมเด้อพระอาจารย์นะยกนกนกมือขึ้นละนกมือขึ้น
มีเนาะก็ขอ
ก็ขอให้เพิ่นเจริญในศีลในธรรมแล้วขอให้เพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ญาติโยมที่ว่าทุกข์ยากลำบากแล้วกันเนาะก็ขอให้น้องเพิ่นก็ สู้ๆเด้อน้องหล่าเด้อ
โดย
อืมก็ถ้ามีเพิ่นสิช่วยหยังก็เดี๋ยวอ้ายก็สิเข้ามาหาน้องคือเก่าเนาะ ว่าเพิ่นมื้อนี้ก็เพิ่นให้มาให้อ้ายมาอัปเดตเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะก็โอเคมื้อนี้อ้ายขอตัวกลับก่อนเนาะสบายดีสบายดีสบายดีก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวแอก็ได้ซื้อข้าวซื้อของมาให้น้องเพิ่นแล้วก็ได้มอบเงินให้เพิ่นไปนำเนาะ เอาไว้ให้เพิ่นติดโตเนาะก็ตอนนี้เพิ่นก็มาอยู่กับอ้ายเพิ่นเนาะอ้ายเพิ่นสองคนอ้ายเพิ่นก็ยังบ่ทันมีลูกมีเมียเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ เพิ่นก็ได้มาอยู่กับอ้ายเนี่ยพ่อพี่น้องก็บ่ถูกบ่ต้องกันกับพี่อ้ายนะก็เอื้อยก็บ่ปานใดเนาะแต่ว่า ตอนค้าขายน่ะก็แบบอาจจะเว้าใส่น้องว่าเงินเหี้ยเงินหยังก็อาจจะว่า น้องหั้นลักเงินลักคำเนาะ ก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิ่นก็ได้ย้ายมาอยู่ไอ้นำอ้ายเพิ่นแท้ๆพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เรือนชานอ้ายเพิ่นก็บ่มีหยังเลยก็แบบโล่งโจ้งเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขนาดอ้ายเพิ่นนี่ก็เสื้อผ้าก็ยังบ่มีใช้พอปานใดเนาะก็ที่หลับที่นอนก็ยังบ่มีเนาะอ้ายเพิ่นแล้วก็ มุ้งสิกางก็บ่มีแล้วก็ เพิ่นก็สิมีพวกไอ้หม้อแล้วก็ ถ้วยบ่วงเนาะที่ว่ายังขาดแคลนแล้วก็พวก น้ำในก็เพิ่นก็ตักเอานำสร้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็น่าจะอยู่แถวๆแถวๆพู้นน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นว่าตักน้ำสร้างตักน้ำหยังเนาะ แล้วก็ ไฟไฟก็ยังบ่มีเนาะก็ เพิ่นก็น่าจะใช้ไฟฉายไฟหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ มื้อนี้ก็บ่าวแอก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทาง พระอาจารย์หลายๆก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีก็ขอให้เพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ญาติโยมที่ว่าทุกข์ยากลำบากเด้อพระอาจารย์เด้อก็ขอให้เพิ่นเจริญเจริญในศีลในธรรมเด้อ ก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่า เพิ่นให้มาสอบถาม เรื่องราวของน้องเพิ่นก็เป็นไปตามนี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ตามที่น้องเพิ่นเล่ามาเนาะว่า มันก็บ่ถูกบ่ต้องกับพี่อ้ายแหน่แล้วก็ เกิดความน้อยใจแหน่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็สิได้เดินทางกลับก็กลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อ